สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มากับลูกสาวแสนสวยนะคะสองคนนะคะในเมืองอะไรจำไม่ได้ที่เมืองอะไร Strasbourg Strasbourg ค่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วมีเสียง ระฆังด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 ังหนาวมาก ตอนนี้หนาวค่ะ อากาศหนาวมากเลยค่ะ หนาว นี่คือขนมปังฝรั่งเศสนะคะ อร่อยแต่พี่สาวบอกไม่อร่อยขนมปังนุ่ม
ตอนนี้เราอยู่ใจกลาง
อยู่ใจกลาง
ศูนย์กลางของเมือง Strasbourg ค่ะอยู่ตรงโบสถ์ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยแหละขนมปังของฝรั่งเศส
ตอนนี้เขา
อร่อยเลย
ตอนแรกว่าจะเข้าไปในโบสถ์นะคะแต่ว่าเขาทำพิธีอยู่
อร่อยไหม รักอ่ะ
เดี๋ยว
เออโอเค
ไปเดินไปทาง
ตอนนี้อากาศหนาวมากตอนนี้เราเดินวนหนึ่งรอบแล้วก็จะกลับไปต่อที่เมืองบาเซลประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะตอนนี้ให้ชมเมือง Strasbourg นิดหน่อย
มันจะอิลกีแต่กินท้าย
<laughs> เอลกีตอนนี้ขอเป็นภาคภาษาเขมรนะคะ
เออ เออ
ไม่อมอ้วนเอ้ย
ตะกี้นะไม่เอาเอ้ยตะกี้
โอ้ยตีเหรอ
<laughs> ตัวจรับตีละตัวนั่นแหละ
ลืมแล้ว
เนี่ยไม่ที่ไปเดี๋ยวนี้บอกอะไรนั่งก็เป็นส่วนตัว
นางเจ๊ใช่ไหม
<laughs> นั่งเจ็ดส่วนตัวนะคะ
ถึงเร็ว
คือไปได้ประเทศ
ดีไม่ย้อนว่าไปเก็บอะไรทำไม
คือมาที่นี่ทำไมคะมาฉี่ค่ะ
ฉี่ค่ะจะได้กลับมาอีกจะกลับมาหรือเปล่า
เริ่มจะปวดฉี่อีกแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ
<laughs> กลับมาเย็นค่ะ
ไม่ใช่ว่าในโบสถ์จะมีที่ฉี่หรือเปล่า มีห้องน้ำบ่ในโบสถ์
เอาให้เข้าได้แล้ว
มาโซเมียนตี ฮะ Ja okay Können wir reinlaufen
โยนตัวถ้วยโบสถ์
ถ่ายพี่มั่ง
ไม่เดี๋ยวนะ
สูง
ถ่ายให้พี่มั่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะป่ะ
โอเคจบทริปฝรั่งเศสแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
จะเข้าไป
จะเข้าเหรอ เข้าป่ะตักโม
เข้าไปแม่โจบดเดี๋ยวอุ่นแต่แม่ปะเข้าไป